โอเคครับผมก็สวัสดีกันท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ ก็คือวันนี้มันก็มีกิจกรรมซุ้มประตูทองดราก้อนเข้ามานะมันเริ่มมาตั้งแต่วันที่28ละก็วันนี้เนี่ย <laughs> แล้วผมชอบตัวละครชุดผู้ชายมากนะครับ แล้วอันนี้มันบอกให้ทำอะไรอะเลือกรางวัลที่คุณต้องการมากที่สุด คือถ้าผมเลือก ได้ชิ้นเดียวใช่ไหม อ๋อแต่ของรางวัลก็จะมีเน้นๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ โอเคครับแล้วก็ไปดูกันดีกว่า พอเข้ามาก็จะเป็นประตูอย่างนี้หรอ งั้นก็มีโอกาส 50-50 ใช่ไหมในการที่เราจะเปิดแต่ละรอบ ผมว่าน่าจะใช่แน่เลย ส่วนของรางวัลที่ผมเห็นมาตอนที่แรกก็ เอ้าก็มีเหมือนเดิมหมดเลยนี่หว่า แต่ถ้าผมเลือกชิ้นอื่นแล้วไอ้ชุดสีทองนี้มันจะมาอยู่ไหมอะ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับโอ้โห แม่งมาถึงก็กล่องปืนตุ๊จีนก่อนเลย อ๋อ มันก็จะสลับอย่างนี้เรื่อยๆแน่เลยผมว่า แต่มันก็น่าจะประมาณนี้นะ แล้วก็เปิดซ้ายต่อ โอ้โห เกลือต่อ เฮ้ย ผมว่ามันล็อกแล้วเปล่าวะ ผมว่าแม่งล็อกแล้ว รอบนี้ก็ซ้าย ผมว่ามันต้องซ้ายวะ เดี๋ยวไปขวาแม่งเดี๋ยวออกซ้ายอีก เดี๋ยวเจอกันนะโห เป็นไง ล่ม ผมว่ามันแม่งล็อกอยู่แล้วนะ ผมว่ากดอะไรแม่ง ผมว่าเราก็น่าจะกดไปเรื่อยอ่ะ คือผมว่าผมก็ไม่น่าจะมีสิทธิ์ที่จะได้ก่อนนะเพราะโชคผมก็ไม่ดี ผมว่าเกมแม่งล็อกว่าสำหรับไอดีผมอะแม่งเปิดซ้าย ก็ได้ขวา เปิดซ้ายก็ได้ขวา เปิดซ้ายก็ได้ขวา เดี๋ยวรอบนี้ผมก็เปิดซ้ายต่อ ดูที่ว่ามันจะดีไหม อ้าว เดี๋ยวผมว่าเราต้องลองเปิดขวาไหมผมว่าเราลองเปิดขวาไหม เพื่ออะไรจะดีขึ้น เพราะเมื่อกี้เราซ้ายมาเยอะแล้วนะ เราซ้ายมา4รอบแล้วนะ โอ้โห ได้ไอวอลผู้พิทักษ์ เย็ดเข้ผมบอกแล้วแม่งล็อก สภาพ โอ้โห อะไรจะล็อกป่านนี้เนี่ยพี่ชาย เฮ้ย เกินไปเปล่า โอ้เป็นไง พอผมเปิดซ้ายออกขวา เปิดขวาออกซ้าย สภาพ อันนี้ผมว่าเดี๋ยวผมก็น่าจะเปิดไปเลยนะเนี่ย พอผมเปิดซ้ายมันก็ออกขวา คือผม <laughs> ผมเปิดจนเหลือประตูเดียวอ่ะ799นะครับ เย็ดเข้แม่ง เอาเรื่องจัดเลยผมว่าถ้าขนาดนี้ไม่ต้องไอ้นี่ก็ได้นะ ผมว่า <laughs> ไม่ต้องเปิดประตูก็ได้นะ แต่มันก็อาจจะมีคนดวงดีนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ผมนะ <laughs> ไม่ใช่ผมเลยอ่ะ นี่เราได้มา1กล่อง โอเค ก็แล้วก็ไปแพ็คชุดกันดีกว่านะ นี่ โคตรเท่ โอ้โห ได้รองเท้า เอาได้หน้าด้วยเหรอเนี่ยโอเค แล้วก็ได้ชุดผู้หญิงอีกชุดนี้ ชุดนี้เลย ได้มา2ชุดนะครับ มีชุดผู้หญิงกับชุดผู้ชาย แต่ผมชอบชุดผู้ชายมากเลยนะ ผมบอกเลยแม่งถือว่าเฟี้ยวอะแต่ตัวละครนี้ไม่เหมาะ <laughs> ตัวละครนี้ไม่เหมาะนะครับ คือผมบอกเลยตัวละครเนี้ย ผมว่าควรใช้ตัวละครอื่นดีกว่านะ เพราะตัวละครนี้แบบสีหน้ามันไม่ได้อะผมบอกเลยหน้ามันไม่หล่ออะ ผมว่าเดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนตัวละครเป็นไอ้นี่ดีกว่า นี่ เปลี่ยนเป็นตัวนี้ ผมชอบใช้มากเลย เพราะหน้ามันหล่อสุดละ <laughs> คือมันก็ไม่ได้หล่อสุดหรอกแต่ผมชอบมันมีอยู่2อย่างนะครับ คือผมชอบตัวนี้กับไอ้นี่มากเลยนะกับไอ้ตัวจอเกาะฮายาโตะอ่ะ เฮ้ยข้างหลังไอ้นี่โคตรเหมือนเสื้อแก๊งเลยผมว่าแม่งเฟี้ยวอยู่ว่ะเดี๋ยวต้องแบบไปลองเล่นในเกมกันดีกว่านะครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเอ้ยผมว่าแม่งก็ชุดแม่งก็เอาเรื่องอยู่นะพอมองเงี้ยเฮ้ย เห็นไหมมาถึงก็ถือว่ามีคนสนใจกันเลยทีเดียวแต่ผมชอบเสื้อข้างหลังมากเลยอะมันเหมือนมันแบบมันเป็นเสื้อแก๊งนะครับดูดิ เฮ้ยเสื้อแก๊งกระเป๋าวะมีแก๊งกระเป๋าเราอะโอ้โหมองกันเต็มมองกันเต็ม โทษที ถ้าพี่ <laughs> ถ้าชุดพี่มันไปสะดุดเฮ้ยสะดุดเฮ้ยถูกแล้ว <laughs> ถ้าชุดพี่มันไปสะดุดตาใครนะน้องก็โทษทีละกัน เฮ้ยแต่ผมว่าแม่งชุดนี้แม่งโคตรเอาเรื่องเลยนะแล้วรองเท้าอะผมบอกเลยแบบรองเท้าแบบโคตรมีอีโก้อะคือเหมือนแบบ พวกมาเฟียชั้นบนๆนะชุดเนี้ยผมกล้าพูดเลยแต่ผมไม่แค่ไม่ชอบกางเกงนะครับแต่เสื้อกับรองเท้าผมว่าถือว่าได้แล้วทรงผมก็เอาเรื่องอยู่นะ โอเคครับเดี๋ยวผมว่าเราก็ตามเบอร์หนึ่งไปดีกว่านะผมก็ไม่รู้ว่าเบอร์หนึ่งจะพาไปโดดเอ้ยโดดตรงนี้เลยจัดไปเลยเพื่อนเราพร้อมเสมอเมื่อนายต้องการ นี่ มาถึงก็ลงสีกันเลยทีเดียวนะครับก็เมืองแรก มีคนลงกี่ตี้ไหมเนี่ยหนึ่งตี้ ประมาณตี้กว่าๆนะครับ โอ้โห ถ้าจุดนี้ต้องจุดยุทธศาสตร์เราต้องอยู่ข้างบนนะคือเราต้องหาปืนข้างบนก่อนไม่งั้นเราจะไม่รอดนะครับ โอ้โหปืนแม่งอยู่ไกลจังวะ โอ้โหเวรกรรม เอ้าไม่เสียเลือดด้วย ปืนจ๋า มาแล้ว ล้มหนึ่งครับ ซ้ำดิรออะไรอะซ้ำดิพี่เกาะสี่อะน้องจะวัดเหรอ พี่เกาะสี่พี่เกาะสี่บอกให้รู้ไว้ เอาเพื่อนเรานี่หว่าเอ้าเพื่อนเราตามเรามาเต็มเลย <laughs> หยุดเคมีแต่เพื่อนเรานี่หว่า เอมีห้าลูกพ่อ ถือว่าจัดว่าใช้ได้อยู่นะครับสำหรับตานี้ถือว่าผมมีปืนเฮ้ยมีปืนโอ้โหพูดผิดบ่อยจัง <laughs> ถือว่าผมมีปืนดีอยู่นะตอนนี้ ได้ปืนที่อยากใช้อยู่พอดี โอ้โห เพื่อนรัดวะเราเล่นเราเล่นแบ่งกันยิงไป <laughs> แบ่งกันยิงไปนะเฮ้ย โอ้โหน้องอีกหนึ่ง ซ้ำดิได้คิวก็ต้องซ้ำดิเดี๋ยวแม่งชุบเฮ้ยต้องให้ชุบดีกว่าเราจะได้คิวบ่อยๆนะครับโอ้โหเพื่อนโดน ใจเย็นเพื่อน แต่คือลูกผมมีน้อยมากเลยนะเหลือแค่3-4เองอะจะพอไหมเนี่ยโอ้โหพอละตอนเนี้ยพอละ แอบกล่องรู้แล้วเพื่อนใจเย็นดิ หมดตี เฮ้ยแต่ผมบอกเลยนะว่าผมชอบมากเลยนะชุดเนี้ยแต่มันก็ไม่เหมาะนะครับเฮ้ยผมไม่ได้ดูนะครับว่าชุดนี้แบบเสื้อที่เราได้มามันสามารถซ่อนแบบซ่อนกระเป๋าได้หรือเปล่านะผมว่าถ้าซ่อนกระเป๋ามันจะดีมากนะครับเพราะกระเป๋ามันเหมือนมันจะบังลายไง คือมันเหมือนเสื้อแก๊งจริงๆนะผมพูดเลยสำหรับชุดเนี้ยเหมือนแบบเป็นแนวมาเฟียโคตรเท่แนวหาเรื่องอ่ะ ใครเจอนี่แบบต้องหย่องอ่ะ นี่ไงผมเจอละโอ้โหเวรกรรม จะเข้ามาใบเดียวต้องมาให้เพื่อนก่อนนะครับแต่ลูกผมมีน้อยวะ เหลือแค่14นัดเอง ใจเย็นนะน้องชาย เดี๋ยวเจอมีสามเล่มอ่ะรู้จักหรือเปล่า เฮ้ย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  หนึ่งไม่โดน <laughs> แมงว่าวยัดเข้คือลูกผมจะหมดนะเลยยังไม่อยากยิงเท่าไหร่นะครับ อีกโอ้โหว่าว โอ้โหว่าวไม่คิดจะตรงให้หน่อยเหรอ โอ้โหหมดแล้วเพื่อน เราหมดแล้วอะ <laughs> เวรกรรมจริงๆ ผมว่าเดี๋ยวผมทิ้งปืนให้เพื่อนรู้ว่าผมไม่มีลูกแล้วแล้วผมไปชุบเพื่อนดีกว่านะ <laughs> อยู่ตรงนี้ไปก็ไม่ได้อะไรนะครับเพราะไม่มีลูกนะ เพื่อนน่าจะไหวอยู่แล้วล่ะ แล้วก็ไปชุบเพื่อนให้เกิดประโยชน์ผมไม่ชอบใจเลยผมไม่ได้ดูนะครับว่าแบบ ว่ากระเป๋าตัวนี้แบบมันสามารถปิดได้หรือเปล่านะครับสำหรับชุดนี้คือมันบังนะถ้าไม่บังนี่ผมว่าแม่งโคตรเท่อะเสื้อลายมังกรอะเสื้อแก๊งอะ รองเท้าแม่งก็แบบเสียแล้วอะ มาพวก แนวหน้ามาเฟียครับ เพื่อนก็จัดการได้เป็นที่เรียบร้อยอย่างสบายใจเราก็ไม่ต้องยุ่ง มีคนไหมนี่ เฮ้ย เสียงเท้า ฮะแน่ แต่ถ้าเขาดันมาผมก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีอะแต่อย่างน้อยเราก็ ชุบเพื่อนได้แล้วนะครับ
A few moments later.
โอเคครับผมหลังจากที่ผมปิงขึ้นเป็นระยะเวลานานแล้วผมก็เดินฟาร์มไปมั่วไปหมดเลย <laughs> ผมก็กลับมาที่เขื่อนนะครับ ผมต้องบอกเลยคือ เราต้องหาที่ฟาร์มก่อนนะเพราะที่ฟาร์มเราไม่มีเลยเพื่อนเราฟาร์มไปหมดแล้ว อุ้ย XM8 สวย โอ้โหกระทะโคเลคิง ว้าวได้ยินเสียงปืนพี่ไหมน้องชาย โอ้โห แต่ผมว่าผู้เล่นใน Free Fire ดีถ้าเขาไม่เปิดเสียงเขาจะเล่นยากมากนะผมพูดเลย จัดแรงนะเนี่ยจัดแรงนะเนี่ยรู้เปล่าจัดแรงนะเนี่ย ผมว่ามีหนึ่งมันก็ต้องมีสองแต่ผมไม่รู้ว่าจะมาตอนไหน <laughs> โอ้โหแต่ของเขาก็ถือว่าฟาร์มให้ผมอะอ้าว วิ่งแอบก่อนผมว่าเขาไม่รู้ว่าผมอยู่หลังนะ โอ้โห UMP ดีดอย่างก็อะไร เฮ้ยถ้าปกติผมว่าปืนลูดปืนอะไรผมน่าจะได้ไปแล้วนะครับสำหรับตรงนี้แม่งแต่ไม่ได้วะ โอ้โหน็อกไปแล้วนะตรงนี้เรารอผู้หญิงนี่ว่า โล motherfucker ตั้ง ice wall อย่างนี้ก็เสร็จพี่อะดิน้อง ได้ ice wall มาหนึ่งลูก เอาเข้าไม่ได้ เอ้า เก็บของดีกว่า ให้เพื่อนแล้วกันเนาะเราใจดีนะครับก็ต้องแบ่งของให้กันหน่อยเดี๋ยวเพื่อนจะไม่ได้เล่นกันทีเดียว ผมก็มีตั้ง4ลูกแล้วนะครับสำหรับไอวอลก็ปล่อย โอ้ยเปื่อยจริงๆเลย มาถึงก็6คิวแล้ว
A few moments later.
โอ้โหผมก็วิ่งตั้งแต่นู่นมานี่นี่ไปนู่นจนไม่เจอใครเหมือนเดิม แต่ก็ต้องว่าเพื่อนยังโอ้โหเพื่อนยังต้องวิ่งตามผมอะ เพราะผมมันแบบ แนวหน้าไงแนวหน้าพนมเปญอะ เฮ้ยแต่ผมยังไงผมว่าชุดนี้มันแบบถือว่าค่อนข้างเท่อยู่แล้วนะครับยิ่งคิวได้ก็ยิ่งเท่ไปใหญ่อะทรงผมแม่งก็หล่อเอาเรื่องอยู่นะ แต่ผมแค่อยากให้มันปิดกระเป๋าได้ถ้าปิดกระเป๋าได้มันจะดูดีมากเลยนะครับสำหรับชุดนี้ เหมือนจะเห็นคนนะไม่เหมือนละเห็นแล้วเนี่ยตอนเนี้ย ผมว่าถ้ายิงตรงนี้เดี๋ยวเราอาจจะเข้าวงยากนะครับจะทำให้คนที่อยู่ในเมืองมากดดันเราเราต้องวิ่งตามเข้าไปนะเพื่อให้เขาไม่รู้ตัว สายแอบอะ เฮ้ยจริงเหรอวะไม่เห็นเราจริงเหรอวะ หรือชุดผมว่ะชุดผมมันเหมือนมันพรางอยู่นะมันสีขาวกับสีนี่อะสีเขียวอ่อนๆอะลายอะ หรือจะคิดไปเองเฮ้ยแต่เขาไม่เห็นผมจริงๆวะ ถึงเวลาตามสะกดรอยละ
ข้างหน้ามีคนข้างหน้ามีคนเบอร์สอง
รู้แล้วเพื่อนรู้แล้ว
เดี๋ยวมันแล่นออกไปแล้ว
ใจเย็นเพื่อนเดี๋ยวเราข้ามเองแต่ไม่รู้จะฆ่าได้หรือเปล่าเปิดก่อนเลยหนึ่งที โอ้โหแม่ง ไม่เข้าหัวเลย ไม่ <laughs> เป็นไรนะครับเพื่อนเราตีล้อมเนี่ยนี่รู้จักค่ายบางจันเปล่าน้องโอ้โหไม่โดน นี่ เจอเพื่อนเราไป อุ้ยเกือบแย่เหมือนกัน ดีนะเพื่อนยังช่วยแต่ถ้าผมไม่รู้นะถ้าผมยิงต่อมันจะน็อกหรือเปล่าแต่มันก็อาจจะน็อกแล้วนะคือ ลูกผมมันหมดไงลูกผมมันหมดไงไม่งั้นแบบได้โชว์พราวมานิดนึงละ ลูกปืนลูดแม่งหมด ลูกกระสุนแดงกระสุนเหลือง ไปต่อดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาเวลาต้องเนิ่นนานเพิ่งได้มา6คิวแต่แมปก็จะหมดอยู่แล้วเหลือแค่16คนเองเอ้ย15ดิ ก็เหลือ11ก้าวหน้าสู่ความยิ่งใหญ่ไงโพสเอ้ย รีเฟกพี่มันไวโทษทีน้อง จะฆ่าพี่มันยาก เดี๋ยวเจอเพื่อนฮัลโหล เปโลเปโลมันอยู่นี่ เอ๊ะเสียงระเบิดขนาดนี้คิดว่าไม่รู้เลยมั้งโอ้โหวางมาได้ใครมันจะวิ่งโดยไม่ดูตาม้าตาเรือขนาดนั้นวะผมถามจริง เข้าไปเลยเพื่อน เดี๋ยวเราอยู่ข้างนอกเอง ต้องช่วยละอย่างเงี้ย เพื่อนชุบแล้วกันเดี๋ยวเราเอาของก่อนนะ <laughs> ผมเอาไอวอลให้เขานะครับเอ้ยต้องบอกว่าผมทิ้งไอวอลนะผมไปเดี๋ยวผมจะแย่เกินไปนะเพื่อนยิงได้ไงเราต้องแบ่งหน่อยแต่ขอเก็บเสียงมาละกัน เอ้ยแต่ผมก็ไม่มีกระสุนปืนลูดอยู่ดีอะแม่ง หายากเกิน โอ้โห เหลือ13คนละ เฮ้ยเสียงอะไรวะเนี่ย เฮ้ย แตกไป เดินขวางทางพี่ก็ให้พี่ได้เดินสะดวกเถอะเฮ้ยสะดวกเถอะ อะไรเนี่ยลิ้นพันกันไปหมดเลยเชียว เฮ้ยคุยกันไม่หยุดเลยไงเบอร์หนึ่งอ่ะ เฮ้ยเจอลูกกระสุนในนี่แล้ววะเขาเรียกว่าอะไรนะลูกกระสุนปืนลูด นี่เปลี่ยนปืนเลยน่าจะดีกว่าแม่ง MP5 แม่งไม่ได้กินเลยเฮ้ย UMP ได้ว่ะไม่เป็นไร UMP นะครับที่ไม่ได้กินแต่ MP5 ถือว่าใช้ได้แต่ก็ยิงไม่โดนอยู่ดีอะ MP นี่แหละผมเล่นชัวร์สุดละ ผมว่ายังไงมันก็น่าจะอยู่ในเมืองหมดอะตอนนี้มันเหลือแค่ตีเดียวนะครับไม่ใช่ตีเดียวดิเหลือแค่10 กว่าคน ถึงเวลา โชว์ตัวซะหน่อยเพื่อความเท่ รู้เปล่าพี่เป็นใครอะมาเฟียฝั่งธนรู้จักเปล่า แต่เสื้อมันโคตรเหมือนมาเฟียเลยนะผมพูดจริงนะเฮ้ย เห็นป่ะเพื่อน โอ้โหจะเป็นต้นไม้ด้วย เกินแต่ skill ลิงนี่ผมไม่หวั่นนะผมกลัวอย่างเดียวผมไม่ชอบโคโน่นะครับ แต่ skill ตัวละครผมให้ได้หมดเลยยกเว้นโคโน่ เพราะแม่งโล่มันกันได้จังๆเลย โอ้โหแม่งเพื่อนล้มอีก เฮ้ย เดี๋ยวฉันช่วยนายเองนี่เป็นไงล่ะ เฮ้ยเสียงขวานะเมื่อกี้เสียงขวานะผมได้ยิน นี่ไงเปิดโล่แล้วเฮ้ย แล้วมันไม่กระโดดยิงตั้งแต่ทีแรกวะเฮ้ย <laughs> รออะไรดีอะ ผมว่าเราต้องเจอระเบิดแฟลชหน่อยแล้วหลอกล่อหลอกล่อสองดอกไป ตายซะหนูบอล โทษที เจอระเบิดแฟลชพี่หลอกไป หรือเขาโดนระเบิดแฟลชผมวะน่ะเขาเลยยืนแบบยืนนิ่งไง โดนหัวเม็ดนึงไม่เป็นไรครับเพราะผมมีปืนลูด ล้มหนึ่ง ล้มสอง <laughs> คือผมก็อยากจะงัดหัวเท่ๆนะแต่เมื่อกี้แบบผมพูดจริงแม่งค้าง <laughs> เมาส์แม่งค้างยัดเข้ คือถ้าผมงัดหัวแม่งอาจจะเท่ไปแล้วนะแต่แม่งเมาส์แม่งค้างผมเลยต้องยิงเท้าไปนะครับยิงขายิงขาแต่อย่างน้อยผมยิงขามันก็ยังดีนะครับ ถามว่าดียังไง ดีตรงที่มันไม่โดนเกาะนะครับเราก็สามารถยิงได้ damage ได้ชิวๆเลยนะ โอ้โหเหลืออีกคนสองคน อยู่ฝั่งนู้นเหรอ ได้เล่นดิอยู่ตรงนี้ก็ได้เล่นดิ ออกมาดิ โอ้โหวิ่งเข้าลูกกระสุนอย่างนี้ก็แตกไปดีน้อง อีกตัวอยู่ไหนเนี่ย เจอละ เฮ้ย ปิดเกม <laughs> easy มันก็จะชิลนะครับสำหรับมาเฟียตัวละครตัวนี้ชุดนี้ผมชอบมากเลยผมพูดจริงแต่ถ้ามันปิดกระเป๋าได้อะก็ถือว่าดีอะคือผมไม่รู้ไงว่ามันปิดกระเป๋าได้เปล่าผมไม่ได้ดูนะทีแรกก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็โอเคครับผมสำหรับชุดเฮ้ยมันชื่อชุดอะไรวะผมเรียกว่าชุดมาเฟียแล้วกันผมไม่รู้ว่าเสื้อแก๊งเสื้อแก๊งเสื้อแก๊งแล้วกันชุดแก๊ง ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับชุดแก๊งที่ผมใส่ก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ